มาจ้าทุกคน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดนึ่งปลาค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เฮาได้ปลานิลน้อยค่ะ กับปลากดค่ะทุกคนค่ะ อันดับแรกเฮาก็เอาปลาไปล้างก่อนประมาณสองน้ำสามน้ำค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็เอามาเอียบค่ะทุกคนค่ะ เอียบก็ตามสไตล์ไผมักเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเหมียวก็สิใส่ผงนัว แล้วก็ใส่รสดีค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวปกติเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เฮาก็เอามาถูๆๆๆให้มันเข้ากันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มาพักไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็มาล้างผักของเฮานี่แหละทุกคน พอล้างผักแล้วแล้วเฮาก็มาตั้งกระทะให้มันน้ำเดือดๆค่ะทุกคนค่ะ เฮาก็เอาผักลงไปก่อน เพื่อที่จะบ่ให้ปลามันติดกระทะเนาะทุกคน แล้วเฮาก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ มื้อนี้ได้ปลานิลสี่โต แล้วก็ปลากดน้อยสองโตค่ะทุกคนค่ะ เฮาก็ใส่เรียงๆไปเลยให้มันเข้ากัน ให้มันพอดีกันค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็มาเอาผักใส่ลงไปตามหลังเลยค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้สิมีบักถั่วพูค่ะทุกคนค่ะ ผักชีลาว ผักชีลาวนี่ก็ใส่ลงไปแล้วเนาะทุกคนก็เห็นอยู่เนาะ นั่นแหละ แล้วก็มีผักชีจีนค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่ใบบักกูดกับตะไคร้ลงไปค่ะทุกคนค่ะ พวกเธออย่าบูลลี่ตะไคร้ฉันเด้อ ตะไคร้ฉันมันน้อยนิดเดียวเองค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือสุกแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่หน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็เฮามาเทใส่ถาดเลยค่ะทุกคน ดำลงโลดเนาะ นี่ เฮาก็จะมาเรียงจัดถาดใหม่ๆเนาะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่หน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้ อันนี้คือจัดเรียงแบบสวยงามแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้นึ่งปลานิล ปลานิลตัวน้อยๆ ส่ำฝ่ามือนี่แหละทุกคน แล้วก็มีปลากดน้อยนำค่ะทุกคนค่ะ นี่หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ไปกินกันโลดค่ะ